สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีกันย์ประจำวันที่ สามสิบ ตุลาคมถึงวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สัปดาห์นี้ภาพรวมนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์ ความรู้สึกที่อ่อนไหว หรือมีเรื่องครุ่นคิด จิตใจจดจ่อกับบางสิ่งบางเรื่องนะคะ ทำให้เผลอใจลอยไปบ้าง เรื่องของการงานนะคะ ช่วงนี้อาจจะใจลอย หรือมีความฝัน มีโปรเจกต์โครงการที่อยากจะทำนะคะ ทำให้อาจจะฟุ้งๆไปบ้าง เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังเสียการเสียงาน หรือทำงานไม่ละเอียดออกไปนะคะ ทำให้ต้องกลับมาแก้ไข หรือว่าทำซ้ำ ทำให้เสียเวลาเป็นต้น เรื่องของการเงินช่วงนี้ต้องตรวจตาเรื่องเงินเงินทองทองให้ดี บางคนอาจจะขี้หลงขี้ลืมได้ง่ายนะคะ หรือการใช้จ่ายซื้อของไม่ตรงปก หรือซื้อของเกินความจำเป็น ด้านสุขภาพต้องพักผ่อนสมองให้เพียงพอ นอนหลับให้สนิทนะคะ อย่าคิดมากคิดเยอะ อาจจะต้องมีการพักผ่อนท่องเที่ยวบ้างนะคะ ส่วนคนโสดสัปดาห์นี้ก็ดึงดูดทางเพศเดียวกันและเพศตรงข้าม หรืออาจจะมีการแอบปลื้มแอบเล็งกันอยู่ บางคนก็จะพบรักนะคะ จากการพบปะเพื่อนฝูงหรือเข้าสังคม ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ อาจจะมีความเจ้าชู้กุ้มกลิ่ม หรือมีเรื่องของภาระหน้าที่บางอย่างนะคะ ทำให้ไม่ค่อยมีเวลาให้กัน ช่วงนี้เกี่ยวกับการหากิจกรรมทำนะคะ หรือว่าแบ่งเวลาให้กัน ถือว่าเป็นเรื่องดีนะคะ ทำให้ความรักสดชื่น บางคู่ก็เหมาะที่จะทานข้าวนอกบ้านนะคะ หรือซื้อของขวัญของฝากเซอร์ไพรส์ให้กัน ก็จะทำให้ความรักของชาวกันย์หวานชื่นในสัปดาห์นี้ค่ะหากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ